Money Plus ฉลาดลงทุนเพิ่มพูนเงินออม ดำเนินรายการโดย ยุทธนากระบวนแสง
โดยบริษัทปตท.สำรวจและผลิตปิโตรเลียมจำกัดมหาชน ธนาคารออมสิน มั่นคงจริงใจรับใช้ประชาชน โทร หนึ่งหนึ่งหนึ่งห้า บางจากผู้นำพลังงานทดแทน
ช่วงเป็นเงินเป็นทอง สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Money Plus ฉลาดลงทุนเพิ่มพูนเงินออมทาง เอฟ เอ็ม หนึ่งศูนย์หนึ่ง เราพบกันทั้งเสาร์และอาทิตย์ทาง เอฟ เอ็ม หนึ่งศูนย์หนึ่ง แห่งนี้นะครับและอย่าลืมนะครับดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Money Plus ถ้าคุณผู้ฟังใช้ระบบปฏิบัติการ Android ก็เข้าไปที่ Play Store แต่ถ้าใช้ระบบปฏิบัติการ iOS ประเภทตระกูล iPhone ทั้งหลายก็เข้าไปที่ App Store แล้วไปพิมพ์คำว่ายุทธนาพิมพ์เป็นภาษาไทยนะครับพิมพ์คำว่ายุทธนายอยักษ์สระอูทอทหารทอทงนอหนูสระอาพิมพ์คำว่ายุทธนาพิมพ์เป็นภาษาไทยเท่านี้ก็สามารถจะดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Money Plus เอาไว้ฟังรายการวิทยุเอาไว้ชมรายการทีวีของเราทั้งสดและย้อนหลังได้โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นเชิญเลยนะครับส่วนสองวิธีในการติดต่อกับเราโดยตรงวิธีแรกฮอตไลน์สายด่วน ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า แปด สี่ เก้า เจ็ด สาม ห้า ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า แปด สี่ เก้า เจ็ด สาม ห้า วิธีที่สองผ่านทางแอปพลิเคชัน ไลน์ ไลน์ ไอ ดี ของเราคือพิมพ์สัญลักษณ์ตัว A S I A กลมๆนะครับพิมพ์สัญลักษณ์ตัว A S I แล้วตามด้วยคำว่า Money Plus M O N E Y P L U S Money Plus ติดกันตรงตัวจะฝากให้เราเล่นเรื่องประเด็นไหนฝากให้เราเชิญใครมาคุยเชิญได้เลยนะครับส่วนเว็บไซต์เราแวะเข้าไปเยี่ยมชมได้เลยนะครับไปตรวจสอบรายชื่อคนเก่งและผู้โชคดีที่ร่วมลุ้นกิจกรรมกับเราก็ได้ด้วยผ่านทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ยูทแคร์ยู ดอท คอม ดับเบิลยู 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 ดอท วาย ยู ที ซี เอ อาร์ อี วาย โอ ยู ดับเบิลยู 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 ดอท ยูทแคร์ยู ดอท คอม นะครับคุณผู้ฟังครับหากการอยู่คนละประเทศทำให้คุณรู้สึกห่างไกลจากคนที่คุณห่วงใยแล้วล่ะก็เพียงแค่คุณมีบัตรโทรศัพท์ระหว่างประเทศ Cat โฟน เน็ต ก็สามารถโทรติดต่อหาคนที่คุณรักได้กว่า สองร้อย ประเทศทั่วโลกด้วยอัตราค่าใช้บริการสุดประหยัดเริ่มต้นเพียงนาทีละหนึ่งบาทเรียกเข้าระบบฟรีพร้อมคุณภาพเสียงที่คมชัดไกลแค่ไหนก็รู้สึกเหมือนอยู่ใกล้กันช่วยให้คุณถ่ายทอดความรู้สึกต่างๆให้กับคนที่คุณรักและห่วงใยได้อย่างเต็มที่บัตรโทรศัพท์ระหว่างประเทศ Cat โฟน เน็ต บัตรเดียวคุ้มค่าใช้งานได้ทั่วโลกนะครับบลจ.กสิกรไทยฝากกระซิบมานะครับว่า การลงทุนในยุคปัจจุบันเนี่ยมันง่ายมากๆเลยนะครับต้องบอกว่าครบทุกไลฟ์สไตล์ง่ายๆเพียงซื้อขายกองทุนรวมกสิกรไทยผ่านทาง K Mobile Banking Plus และ K Cyber Invest ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนคุณก็มีความสุขกับชีวิตดิจิทัลได้มากกว่าด้วยการซื้อขายกองทุนรวมระดับคุณภาพสะดวกแค่โหลดแอปพลิเคชัน K Mobile Banking Plus ก็ซื้อขายและติดตามความเคลื่อนไหวได้สะดวกรวดเร็วหลากหลายแค่ออนไลน์ผ่าน K Cyber Invest ก็จัดพอร์ตการลงทุนได้ง่ายๆด้วยฟังก์ชันมากมายนะครับสนใจสอบถามเพิ่มเติมได้ที่บลจ.กสิกรไทย K Asset Contact Center ศูนย์ สอง หก เจ็ด สาม สาม แปด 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 ศูนย์ สอง หก เจ็ด สาม สาม แปด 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 นะครับถ้าพูดถึงสถานที่ท่องเที่ยวที่เขาใหญ่ครับเขาใหญ่แฟนตาซีรีสอร์ทที่ที่คุณผู้ฟังจะได้ไปเพิ่มประสบการณ์อันแสนประทับใจที่ผสมผสานความเป็นธรรมชาติและความแปลกใหม่ไม่ซ้ำใครที่เขาใหญ่แฟนตาซีรีสอร์ทมีบ้านพักโดดเด่นสไตล์บ้านโดมสะดวกสบายพร้อมกิจกรรมที่เพิ่มความสนุกสนานกับเครื่องเล่นหลากหลายและสวนน้ำไดโนเสาร์แฟนตาซีล้านปีเขาใหญ่แฟนตาซีรีสอร์ททำให้เราได้อยู่ด้วยกันมากขึ้น ศูนย์ แปด แปด ห้า ศูนย์ สี่ เก้า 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 หนึ่ง สาม ศูนย์ แปด แปด ห้า ศูนย์ สี่ เก้า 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 หนึ่ง สาม หรือ ดับเบิลยู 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 ดอท เขาใหญ่แฟนตาซี ดอท คอม นะครับ คุณผู้ฟังครับเทศกาลชมช้างเริ่มต้นขึ้นแล้วนะครับช้างที่ว่าก็คือกล้วยไม้ช้างนั่นเองนะครับเทศกาลชมช้างเริ่มแล้วจนถึงหกกุมภาพันธ์นี้ที่เดอะบรูมออคิดพาร์คจังหวัดราชบุรีอุทยานกล้วยไม้เพื่อการท่องเที่ยวที่สวยและสมบูรณ์ที่สุดในประเทศนะครับเที่ยวชมกล้วยไม้ช้างในสวนป่าร่มรื่นครั้งเดียวในรอบปีมีให้ชมเพียงสิบห้าวันเท่านั้นที่ท่านจะได้เห็นความงามและความอลังการของกล้วยไม้ช้างไม่ใช่เพียงแค่กล้วยไม้ช้างเท่านั้นนะครับที่เดอะบรูมออคิดพาร์คจังหวัดราชบุรียังมีกล้วยไม้นานาชนิดท่ามกลางสวนป่าเหมาะแก่การพักผ่อนพาครอบครัวเด็กๆหรือแม้แต่ผู้สูงอายุที่นั่งวีลแชร์ก็สามารถเที่ยวชมที่ เดอะบรูมออคิดพาร์คราชบุรีได้ด้วยเช่นเดียวกันสอบถามเพิ่มเติมนะครับ ศูนย์ แปด หก หนึ่ง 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 ศูนย์ ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ แปด หก หนึ่ง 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 ศูนย์ ศูนย์ แปด สี่ เชิญได้เลยนะครับส่วนช่วงแรกของรายการ Money Plus ฉลาดลงทุนเพิ่มพูนเงินออมครับคุณผู้ฟังครับไปดูครับหน่วยงานที่ทำหน้าที่โดยตรงในการกำกับดูแลตลาดทุนอย่างทางสำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์หรือว่ากลต.มียุทธศาสตร์สามปีจากนี้ไปจะเป็นอย่างไรนะครับและจะส่งผลกระทบอย่างไรบ้างต่อบรรดาผู้ลงทุนต้องติดตามกันครับช่วงนี้ผมเรียนเชิญท่านเลขาธิการกลต.
คุณรพีสุจริตกุลให้เกียรติมาคุยให้เกียรติมาวาดภาพยุทธศาสตร์สามปีของกลต.ให้เราฟังกันในช่วงนี้ครับท่านเลขาธิการสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่ยุทธนาครับสวัสดีครับ
ขอบพระคุณนะครับที่ให้เกียรติแวะมาคุยกับเราในวันนี้ด้วยนะครับ
ครับไม่เป็นไรครับยินดีครับ
ท่านเลขาครับอะไรคือแผนยุทธศาสตร์กลต.สามปีเห็นว่ามีแผนงานดำเนินการครอบคลุมหลายๆเรื่องหลักๆด้วยแหละครับท่านเลขาครับ
ครับความจริงมันแผนที่เราพยายามทำออกมาที่จังพอเล่าสู่กันฟังได้ในเบื้องต้นนี้ก็คงประมาณสักเจ็ดแผนหลักนะครับ
ครับ
แต่ก่อนที่จะเข้าไปเรื่องเกี่ยวกับการแผนเนี่ยอาจจะขออนุญาตเล่าเรื่องเกี่ยวกับหลักในการที่เราจะใช้ในการทำแผนที่ผ่านมานะครับ
อืม ดีครับดีครับ
และเราก็พยายามที่จะมีการคุยกับคนในอุตสาหกรรมค่อนข้างเยอะได้พยายามที่จะคุยกับผู้ประกอบการได้พยายามคุยกับบุคคลที่เกี่ยวข้องนะครับ
อืม ครับ
หลักๆมันจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการที่บอกว่าแผนของเราเนี่ยจะพยายามที่จะดูหรือว่าโฟกัสไปที่กับสิ่งที่เราเรียกว่าเป็นระบบนิเวศของตลาดทุน
ระบบนิเวศของตลาดทุน
ครับก็คือหมายความว่าเราพยายามจะดูให้ครบองค์ประกอบนะครับว่าถ้าแผนในแต่ละเรื่องของเราเนี่ยมันไปถึงส่วนองค์ประกอบต่างๆครบถ้วนหรือยัง
อืม อืม อืม
สมมติบอกว่าถ้าเราพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับบริษัทจดทะเบียน
ครับ
เราก็ต้องดูทั้งเรื่องเกี่ยวกับการปฏิบัติหน้าที่ของตัวกรรมการอิสระ
อืม
ตัวเจ้าของที่เป็นผู้ถือหุ้นใหญ่
ครับ
ตัวผู้สอบบัญชี
อืม
ตัวคนที่เราเรียกว่าเป็น ซี เอฟ โอ
ครับ
คนที่อาจจะเข้ามาเป็น financial advisor อะไรต่างๆพวกนี้นะครับ
อืม โอ้ดูลึกดูละเอียดนะครับเนี่ย
ครับก็พยายามจะดูให้รอบนะครับเพราะไม่งั้นเนี่ยถ้าเกณฑ์ของเรามันไปโฟกัสจุดใดจุดหนึ่งเนี่ยแล้วมันไม่ได้ดูสภาพแวดล้อมเนี่ยเกณฑ์ของเรามันก็อาจจะไม่บรรลุวัตถุประสงค์ที่เราอยากได้
อ่า ครับ
เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วในแผนของเราเนี่ยเราก็พยายามจะมองบอกว่ามันไม่ใช่เป็นเรื่องเกี่ยวกับการออกกฎเกณฑ์ออกมาอย่างเดียว
การออกกฎเกณฑ์นี่จะเป็นจุดเริ่มต้นใช่ไหม
เออมันต้องควบคู่ครับความจริงในหลายเรื่องที่เราพยายามทำในเรื่องกฎเกณฑ์ของเราเนี่ยเราก็บอกว่ากฎเกณฑ์ก็เป็นส่วนหนึ่งนะอีกส่วนหนึ่งก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับการพยายามที่จะเสริมความรู้ความเข้าใจอีกส่วนหนึ่งก็อาจจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการโน้มน้าวให้คนเนี่ยมาปฏิบัติตามโดยที่ไม่ต้องถึงกับไปออกกฎเกณฑ์เป็นทางการ
อืม ครับ
ที่เราเรียกว่าเป็น soft regulation
อืม
นะครับอันนี้ก็พยายามจะทำไปควบคู่กับการออกกฎเกณฑ์แล้วก็จะต้องร่วมมือกับคนในอุตสาหกรรมพอสมควร
ครับ
ที่จะทำความรู้ความเข้าใจในเรื่องพวกนี้นะครับ
เห็นเห็นว่าเวลาออกกฎเกณฑ์แล้วก็พยายามจะให้เวลาผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องได้มีโอกาสปรับตัวเข้าสู่เป้าหมายด้วยใช่ไหมครับ
ครับความจริงมันตั้งแต่ก่อนเริ่มออกกฎเกณฑ์ซะด้วยซ้ำนะครับก่อนที่เราเริ่มออกกฎเกณฑ์เนี่ยเราต้องทำความเข้าใจ
ครับ อ่า
กับคนในอุตสาหกรรมซะก่อน
ครับ
ว่าเรื่องนี้เนี่ยทำไมกลต.ถึงมองว่ามันเป็นปัญหา
อ่า
แล้วเราก็คงจะต้องฟังจากเขาว่าเออที่เรามองว่าเป็นปัญหาเนี่ยเขาเห็นด้วยบอกว่ามันเป็นปัญหา
เขาสะท้อนกลับมายังไง
ครับเขาสะท้อนกลับมายังไงและวิธีที่เราแก้ปัญหาอย่างที่ว่าเนี่ยนะครับว่ามันต้องใช้กฎเกณฑ์อย่างเดียวหรือว่าต้องใช้เรื่องอื่นควบคู่กันไปด้วยหรือในบางครั้งอาจจะบอกว่ากฎเกณฑ์อาจจะไม่จำเป็น
อืม ครับ
ใช้เพียงแค่เรื่องเกี่ยวกับการทำความรู้ความเข้าใจ
อืม
แล้วอาจจะลองคอยมอนิเตอร์ดูก่อนไหม
ครับ
ว่ามันได้สัมฤทธิ์ผลหรือเปล่าอันนี้ก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับการหารือกันก่อนที่กฎเกณฑ์จะออกมาซะด้วยซ้ำ
อืม ครับ
นะครับ
คือฟังสะท้อนกลับมาจากรอบด้านด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับแน่นอนเลยครับอันนี้ก็เป็นกระบวนการที่เราพยายามจะใส่เข้าไปในแผนงานของเราในอนาคตที่เป็นปัจจุบันเนี่ยนะครับ
อ่า ครับ
แต่นอกจากเรื่องตรงนั้นแล้วเนี่ยก็ต้องบอกว่าเนื่องจากทางด้านเราเนี่ยเป็นองค์กรกำกับดูแลเพราะฉะนั้นกฎระเบียบที่มีอยู่เนี่ยก็ต้องมีการนำมาบังคับใช้อย่างเคร่งครัด
ครับ
นะครับอันนี้ก็คือเหมือนกับเรื่องคล้ายๆเป็นสิ่งที่เรามองว่าเป็นหลักการ
ครับ
ในการที่เราใช้ทำแผนยุทธศาสตร์ของเราในสามปีข้างหน้าครับ
ครับ เห็นว่าตามแผนเนี่ยจะมีการดำเนินงานครอบคลุมเรื่องหลักๆเนี่ยสักกี่เรื่องครับท่านเลขาครับ
เจ็ดแปดเรื่องนะครับเจ็ดเรื่องก็แล้วกันครับนะครับไม่จะได้ไม่เปลืองเวลาเพื่อผู้ฟังมากเกินไป
อ่า ครับ
ไม่งั้นเดี๋ยวบ่ายวันเสาร์แล้วมานั่งฟังเรื่องนี้เยอะๆแล้วเดี๋ยวจะมึนไปหมด
<laughs> มีเจ็ดเรื่องหลักๆใช่ไหมฮะ
ครับผมครับ
ครับ เรื่องแรกเนี่ยเริ่มต้นจากเรื่องอะไรก่อนครับ
ครับเรื่องแรกก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการระดมทุนของบริษัทที่เตรียมตัวจะเข้าจดทะเบียนอยู่ในตลาดหลักทรัพย์
อืม
นะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องอะไรที่อย่างที่ผ่านมาเนี่ยมันก็จะมีบริษัทที่จะเตรียมตัวเข้าจดทะเบียนอยู่ค่อนข้างเยอะ
อย่างที่บอกว่าอะไรนะ
แล้ว
แต่งตัวใช่ไหม
แต่งตัวฮะแต่งตัวเตรียมตัวเตรียมตัว แล้วบริษัทพวกนี้ก็ที่ผ่านมาเนี่ยกลต.ได้เข้าไปสัมผัสกับเขาน้อย
ครับ
นะครับเวลาเราเจอเขาอีกทีก็คือเขาไปจัดการอะไรต่างๆมาเสร็จเรียบร้อยแล้วก็มายื่นเราในตอนที่จะเข้าขอจดทะเบียนเลย
อืม อ่า บางคนก็เตรียมตัวมาเป็นปีสองปีแล้วใช่ไหมฮะ
ใช่ครับถ้าไม่เคยเจอกับอาจารย์เนี่ยก็ไปติวไปเรื่อยแล้วถ้าครูติวไม่ดีเนี่ยติวผิดทางพอมาเจอข้อสอบจริงหงายหลัง
อ่า อ่า เออ
นะครับก็จะเสียเวลาด้วยกันทั้งคู่
เออเออเออใช่ใช่
นะครับเราก็เลยพยายามที่จะปรับกระบวนการทำงานของเราใหม่ว่าเราก็รู้นี่ว่าตอนนี้ทางด้านบริษัทต่างๆที่มาทำสัญญากับทางด้านที่ปรึกษาทางการเงินเตรียมตัวเข้าตลาดเนี่ยมีใครบ้าง
ครับ
นะครับเราก็จะจัดเจอเขาเป็นระยะระยะตั้งแต่เริ่มต้นเลย
เท่ากับเจอกันระหว่างทางด้วย
ใช่ครับใช่ครับแล้วก็เล่าให้เขาฟังว่าสิ่งที่กลต.หรือว่านักลงทุนต้องการเนี่ย
อืม
คืออะไรเรามุ่งเน้นประเด็นไปจุดไหนเป็นเรื่องอะไรที่ให้ความสำคัญ
จะได้เตรียมตัวมาอย่างถูกทิศถูกทาง
ใช่ครับถูกครับอันนั้นก็จะเป็นอะไรที่เราหวังว่าจะช่วยในการลดระยะเวลาในการพิจารณาของเราแล้วก็ทำให้บริษัททั้งหลายเนี่ยได้ตระหนักจริงๆว่าการเข้ามาจดทะเบียนในตลาดเนี่ยนอกจากเป็นการช่วยฐานะทางการเงิน
อืม อืม ครับ
แต่อีกด้านหนึ่งเนี่ยมันก็มีภาระ
อ่า
นะครับมันมีเรื่องที่จะต้องมาปฏิบัติ
มีทั้งข้อดีและมีทางด้านภาระ
ครับภาระนั้นมันมีแน่มีแน่นอนครับค่าใช้จ่ายต่างๆที่เกี่ยวข้องในเรื่องเกี่ยวกับการที่จะต้องมาเป็นประชาชนที่ดีของตลาดทุนเนี่ย
<laughs> ด้วย อ่า ครับ
มันมีแน่นอน
อ่า
นะครับอันนั้นก็เป็นเรื่องแรกที่เราจะต้องเข้าไปทำความรู้ความเข้าใจรวมทั้งการพยายามจะยกระดับคนที่ปฏิบัติหน้าที่เป็นที่ปรึกษาทางการเงินซึ่งมีความสำคัญมาก
อืม
เพราะเขาจะทำหน้าที่เหมือนเป็นพี่เลี้ยงของบริษัทเหล่านี้
พวกบรรดา เอฟ เอ ทั้งหลายใช่ไหมครับ
ใช่ครับเอฟ เอ ที่ปรึกษาทางการเงินทั้งหลายที่ตอนนี้มีอยู่
อ่า
เจ็ดสิบแปดสิบ แห่งนี่นะครับ
ครับ
อันนั้นก็เป็นเรื่องอะไรที่เราเป็นแผนแรกนะครับ
อ่า
แล้วเราต้องทยอยทำในเรื่องพวกนี้อย่างที่เรียนว่าเป็นเรื่องการสร้างความรู้ความเข้าใจด้วย
ครับ
ควบคู่ไปกับการออกกฎเกณฑ์ด้วยนะครับ
อ่าครับ
เรื่องที่สองก็จะต่อมามันก็จะเป็นเรื่องของบริษัทสำหรับบริษัทที่จดทะเบียนแล้วล่ะ
ครับ
มันจะมีประเด็นอะไรต่างๆยังไง
อืม
อันนี้เราก็จะเน้นมากในเรื่องเกี่ยวกับการที่เขาจะต้องมีมาตรฐานในการจัดทำบัญชีที่ดี นะครับแล้วก็การควบคุมภายใน
อืม ครับ
เรื่องนี้ก็จริงๆแล้วมันก็เลยพันกับเรื่องที่มีบริษัทหลายบริษัทบ่นว่าหาผู้สอบบัญชียากเหลือเกิน ค่าสอบบัญชีแพงเหลือเกินนะครับไอ้อันนี้มันก็ต้องมองกลับข้างกันว่าไอ้ที่หายากหรือว่าแพงเนี่ย
อ่าอ่าอ่า อืม
ก็อาจจะเป็นไปได้ว่าผู้สอบบัญชีภายนอกเนี่ยเขามองกลับมาที่ตัวบริษัทนั่นเอง
ครับ
แล้วมองบอกว่าโอ้ถ้าบริษัทมีระบบการควบคุมที่ไม่ค่อยดีนะ ซี เอฟ โอ ไม่ได้เข้าใจในเรื่องเกี่ยวกับมาตรฐานบัญชีเท่าไหร่
อ่า เขาก็คิดแพงอะสิ
ใช่ครับเพราะมันเป็นความเสี่ยงของเขานะครับเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องอะไรที่เราจะต้องทำการเรียกว่าให้ความสำคัญแล้วก็พัฒนามาตรฐานของบุคลากรของบริษัทจดทะเบียนนั่นเองนะครับควบคู่ไปกับการให้ความรู้ความเข้าใจแล้วก็การพยายามที่จะเพิ่มจำนวนของทางด้านผู้สอบบัญชี
ครับ อืม ครับ ครับ
นะครับอันนี้ก็จะเป็นแผนที่สองที่เกี่ยวข้องกับการระดมทุนนะครับอันที่สามจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับพวกผลิตภัณฑ์ทางด้านการเงินต่าง
อ่า ครับ ผลิตภัณฑ์ด้านการเงินต่างๆ
ๆใช่ครับโดยเฉพาะพวกกองทุนรวม
อืม ครับ
นะครับกองทุนรวมที่เราผ่านมาเราก็จะมีเฉพาะกองทุนรวมที่มันเป็นเรื่องเกี่ยวกับตราสารหนี้ตราสารทุน
อ่า
อาจจะมีพวก infra fund อะไรต่างๆเข้ามาประปราย
มีกองรีทกองอินฟราฟัน
นะครับมี property fund มีอะไรต่างๆพวกนี้นะครับแต่มองไปข้างหน้าเนี่ยเนื่องจากมันจะเป็นเรื่องอะไรที่ตลาดบ้านเราจะเปิดเสรีมากขึ้นเพราะฉะนั้นมันจะมีโอกาสในการนำเสนอผลิตภัณฑ์การเงินที่หลากหลายมากขึ้นซึ่งก็มีความเสี่ยงนะครับ
ครับ ครับ
มีความเสี่ยงเยอะมากนะครับอันนี้ก็เป็นอะไรที่เราจะทยอยออกประกาศ
ครับ
เพื่อที่จะให้ผลิตภัณฑ์พวกนี้เนี่ยเอามาเสนอขายต่อประชาชนได้
เป็นทางเลือกกับผู้ลงทุนมากขึ้นด้วย
ใช่ครับครับแต่อันนี้มันก็จะควบคู่ไปกับแผนงานที่สี่นะครับ
ครับ อืม
ที่บอกว่าพอมันมีเรื่องพวกนี้มากขึ้นเนี่ย
ครับ
มันก็มีความจำเป็นมากที่เราจะต้องเข้ามากำกับดูแล
อืม
กระบวนการในการขาย
การกำกับดูแลกระบวนการในการขาย
ครับใช่ครับ
อืม
ของหน่วยลงทุนพวกนี้นะครับที่ผ่านมาเนี่ยเราก็เน้นเรื่องเกี่ยวกับความรู้ของคนขาย ใช่ไหมครับบอกว่าคนขายจะต้องไปเข้าหลักสูตรจะต้องไป
<laughs> ต้องมีไลเซนส์
refresh เข้าไปอะไรต่างๆพวกนี้นะครับแต่ในสามปีข้างหน้าเนี่ยนอกจากเรื่องเกี่ยวกับความรู้ความเข้าใจของตัวแทนขายแล้วเนี่ยสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือบอกว่าองค์กรที่ทำหน้าที่ในการขายหน่วยลงทุนพวกนี้
อ่า อืม
ซึ่งจริงๆมันก็คือธนาคารพาณิชย์เป็นหลักนะ
ส่วนใหญ่ก็ขายผ่านแบงก์เยอะนะ
ใช่ครับมัน เก้าสิบสอง เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ ของตัว market share ของกองทุนเนี่ยอยู่กับธนาคารพาณิชย์
ครับ อืม
เพราะฉะนั้นเราก็จะไปเน้นเรื่องกระบวนการในการขายคือที่เราเรียกว่า sale process
อืม ครับ
ของธนาคารพาณิชย์เหล่านี้
อืม
เราก็ตั้งเป้าว่าเขาจะต้องมีระบบกระบวนการตั้งแต่เรื่องเกี่ยวกับการคัดเลือกสินค้า
อืม
การดูว่าสินค้าเหล่านี้เหมาะกับลูกค้ายังไง
ครับ
กระบวนการในการที่จะเอาข้อมูลให้ไปถึงตัวแทนขายให้ได้
อ่า
เรื่องเกี่ยวกับการรับข้อร้องเรียนเรื่องเกี่ยวกับการที่เขาให้ผลตอบแทนกับตัวแทนขาย
อืม ครับ
มันสัมพันธ์ยังไงกับของที่ขายไปหรือเปล่าอะไรต่างๆพวกนี้
อืมอืม
อันนี้ก็เป็นเรื่องใหญ่เพราะว่าตัวแทนขายที่มีอยู่ในระบบเนี่ยมันก็คงจะเป็นหมื่นคน
ครับ ใช่ใช่
นะครับสาขาธนาคารพาณิชย์ที่มีอยู่ในระบบก็คงเฉียดเฉียดหมื่นสาขา
ครับ
นะครับมันก็จะเป็นเรื่องอะไรที่เราจะต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับเขา
อืม
พอสมควรทีเดียว
อ่า นี่คือเป็นเรื่องการกำกับดูแลกระบวนการในการขาย Product ทางการเงินต่างๆนะครับ
ใช่ครับผมครับ
นี่เป็นเรื่องที่สี่ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับครับเรื่องที่ห้าเนี่ยก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการเป็นธุรกิจหลักทรัพย์นะครับในหน้าหลักทรัพย์อะไรต่างๆพวกนี้นะครับที่ผ่านมาเราก็เห็นแล้วว่าธุรกิจเริ่มจะเปลี่ยนโฉมไป
อ่า อืม ครับ อ่า
โดยเฉพาะในเรื่องเกี่ยวกับการมีการที่เราเอาพวก financial technology เข้ามาใช้
ครับ
ค่อนข้างเยอะ
คล้ายๆเหมือนหุ่นยนต์ลงทุนให้ใช่ไหม
ใช่ครับใช่ไหมครับสร้างโปรแกรมเทรดขึ้นมาแล้วก็ให้ลูกค้าเข้าไปเป็นสมาชิก
ครับ อ่า
อันนั้นก็เป็นกระบวนการอันหนึ่งนะครับแต่มองไปข้างหน้าเนี่ยเรื่องนี้มันคงมีการเปลี่ยนแปลงยิ่งเร็วเข้าไปใหญ่
อืม
เเราก็เห็นแล้วว่ามันจะมีเรื่องเกี่ยวกับการโฆษณา
ครับ
ในการใช้ไอ้ที่เราเรียกว่าเป็น trading portal ต่างๆหรือว่า
อ่า อ่า
research house บางแห่ง
ครับ
แทนที่จะต้องมามีนักวิเคราะห์มานั่งผลิตบทวิเคราะห์
ครับ
เขาก็ไปรวบรวมตัวเลขอะไรต่างๆที่อาจจะเป็นตัวเลขย้อนหลัง
อืม
หรือว่าพวก consensus ต่างๆแล้วก็ให้ข้อมูลพวกนี้มันสามารถจะเผยแพร่ไปออนไลน์ได้
ครับ
ซึ่งก็จะมีค่าใช้จ่ายที่ต่ำกว่ามาก
อืมอืม
ไอ้พวกนี้เราก็ต้องมาดูว่าไอ้การที่มี financial technology เนี่ยมันจะมาสนับสนุนการประกอบธุรกิจยังไง
ครับ
แล้วก็บริษัทหลักทรัพย์ควรจะมีทางเลือก
ครับ
ในการที่จะเลือกไอ้ business model ของเขา
ครับ
เพื่อให้เหมาะกับสภาพรวมที่เปลี่ยนไป
ครับ
อันนั้นก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับทางด้านธุรกิจหลักทรัพย์นะครับ
นะ ครับ
อันที่หกเนี่ยก็จะเป็นอีกเรื่องนึงที่จะสำคัญมาก
ครับ
เพราะว่ามันจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการที่จะทำยังไงให้ธุรกิจ เอส เอ็ม อี เนี่ย
อืม
สามารถจะเข้าถึงแหล่งทุนได้
อ๋อ
เราก็ทราบกันว่าธุรกิจ เอส เอ็ม อี เนี่ยก็เป็นธุรกิจที่ผ่านมาต้องพึ่งพิงเงินทุนจากระบบธนาคารพาณิชย์ค่อนข้างเยอะ
ท่านเลขาครับคนฟังตอนนี้อาจจะ
ครับ
เอ๊ะ กอลอตอไปเกี่ยวอะไรกับการที่จะช่วยให้ธุรกิจ เอส เอ็ม อี เข้าถึงแหล่งทุน
อืมครับใช่ครับ
อ่า อ่า หลายคน เอ๊ะ เกี่ยวด้วยเหรอกับกอลอตอ
ครับเนี่ยครับเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราบอกว่าตลาดทุนของเราเนี่ยไม่ควรที่จะเป็นตลาดที่เฉพาะบริษัทใหญ่เท่านั้น
อ๋อ
นะครับบริษัทเล็กๆเนี่ยก็ควรที่จะสามารถที่จะเข้าสู่ตลาดทุนได้ในระดับหนึ่งภายใต้ข้อจำกัดบางข้อจำกัดนะครับ
อืมอืม อืม ครับ ครับ
เพราะว่าปัจจุบันเนี่ยต้องเรียกว่าเขาเป็นกำลังสำคัญของระบบเศรษฐกิจของประเทศ
ใช่
แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยสิ่งที่เขาเผชิญอยู่ก็คือบอกว่าต้องไปกู้แบงก์
ครับ
ต้นทุนสูงมาก
ครับ
แล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะไม่ได้เงินกู้ที่เป็นระยะยาว
ปัญหาก็คือกู้ไม่ค่อยได้ หรือถ้าได้ก็เป็นเงินกู้ระยะสั้นดอกเบี้ยสูง
ครับ ใช่ครับแล้วต้นทุนแพง
ครับ
ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาท่านยุนาลองนึกภาพยุนาทำธุรกิจเนี่ย
ครับ
เสร็จแล้วกลายเป็นบอกว่าเอ้ยไอ้เงินที่เราจะใช้มาหมุนเวียนเนี่ยมันเป็นระยะสั้นเหลือเกินแล้วถ้าช่วงไหนเศรษฐกิจสโลเนี่ยแบงก์ถอนคันเร่งไอ้เราก็เสร็จเลย
อ่า อ๋อ อืม ใช่ ใช่
นะครับอันนี้ก็จะเป็นอะไรที่เราพยายามที่จะบอกว่าโอเคมันมีกระบวนการยังไงหรือเปล่าที่จะมาช่วย
อืม
เอส เอ็ม อี เหล่านี้ได้
ครับ
ซึ่งอันหนึ่งที่เราพยายามจะดำเนินการอยู่ก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ crowdfunding ก็คือหมายความว่าคนที่ต้องการเงินกับคนที่พร้อมจะลงทุน
อ๋อ ครับ
สามารถจะมาเจอกันได้ในรูปแบบที่ไม่ได้เป็นทางการมากนัก
อ่า ครับ
แต่ก็อาจจะมีการจำกัดจำนวนวงเงินที่เขาสามารถจะระดมทุนได้นะครับอันนี้ก็จะเป็นกระบวนการอันหนึ่งหรือแม้กระทั่งที่เราเคยพูดกันมานานว่า
อ่า ครับ ครับ
เรื่องเกี่ยวกับการที่เรามี นักลงทุนใจดี
ครับ
ที่เราเรียกว่าเป็นพวก private equity angel investor
อ่า ครับ
อะไรต่างๆพวกนี้จะทำยังไงให้สองคนนี้เข้ามาเจอกันได้
ครับ
อันนี้ก็เป็นกระบวนการอีกอันหนึ่งที่อยู่ใน pipeline ของเรา
อ่าเป็นเป็นการช่วยธุรกิจ
นะครับ
เอส เอ็ม อี ให้เข้าถึงแหล่งทุนมากขึ้นนะ
ใช่ครับผม
ยกตัวอย่างกรณีของ crowdfunding เป็นต้นนะครับ
ครับใช่ครับ
เอาละครับ ต้องขยับไปถึงเรื่องที่เจ็ดแล้วครับท่านเลขาครับ
ครับได้ครับเรื่องที่เจ็ดเรื่องสุดท้ายก็เป็นเรื่องใหญ่เหมือนกันว่า
อ่า
ในอีกสามปีข้างหน้าเนี่ยเราได้คุยกับทางด้านแบงก์ชาติและคปภ.
ครับ
ว่าเราเองเนี่ยควรจะต้องเข้าสู่ระบบกระบวนการประเมินของทางด้าน ไอ เอ็ม เอฟ และ World Bank นะครับ
อืม อืมอืม
ที่เขาเรียกกันว่า เอฟ เอส เอ พี ก็คือ Financial Stability
อืม
Assessment Program
ครับ
มันเป็นเรื่องอะไรที่ประเทศต่างๆเนี่ยที่ตลาดทุนที่พัฒนาแล้วเนี่ยหรือกำลังพัฒนาเนี่ยจะต้องเข้าถูกประเมินนี้เป็นระยะระยะ
อืม ครับ
นะครับอันนี้ก็ต้องเป็นเรื่องเกี่ยวกับการเตรียมตัวเพราะว่าเวลาเขามาประเมินเนี่ยเขาจะมาประเมินสามหน่วยงานนี้พร้อมกัน
อืม
แล้วก็จะมีการประเมินเรื่องเกี่ยวว่ากฎระเบียบเรามีเพียงพอไหมมันมีประสิทธิภาพหรือเปล่าเสร็จแล้วเขาก็จะบอกว่าโอเคเมื่อเทียบกับมาตรฐานสากลแล้วเนี่ยเราอยู่ตรงไหนถ้าเราตกไอ้ตรงนี้เนี่ยมันก็จะไปกระทบต่อความเชื่อมั่นของประเทศ
อืม ครับ
กับนักลงทุนที่จะเอาเงินเข้ามาลงทุนในประเทศเรา
ครับ นี่คือเจ็ดเรื่องหลักๆนะครับที่เป็นภารกิจเป็นแผนยุทธศาสตร์
ใช่ครับ
สาม ปีของกลต.นะครับ
ครับใช่ครับ
ไล่เลียงตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำนะครับ
ครับ ใช่ครับผมครับ
ตั้งแต่เรื่องของการระดมทุนการกำกับดูแลบริษัทที่จดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์นะครับ
ครับ ครับ
เรื่องของผลิตภัณฑ์ทางการเงินที่จะมีหลากหลายมากขึ้น
ครับ
เรื่องของการกำกับดูแลกระบวนการในการขาย โปรดักต์ทางการเงินต่างๆนะครับ
ครับ ครับ
เรื่องของการเข้าไปดูแลในเรื่องธุรกิจนายหน้าซื้อขายหลักทรัพย์นะครับ
ครับ ครับ
เรื่องการสนับสนุนส่งเสริมให้ธุรกิจ เอส เอ็ม อี เข้าถึงแหล่งทุนมากยิ่งขึ้น
ครับ
ยกตัวอย่างเช่น crowdfunding
ครับ
และเรื่องสุดท้ายที่ท่านเลขาบอกเรื่องใหญ่เหมือนกันนะ
ครับ
การปรับตัวเพื่อรองรับกับการประเมินตามมาตรฐานสากลนะโอ้โห
ครับมาไม่น่าจับประเด็นเก่งจริงๆ
โอ้โห เรื่องหลักๆนั้นเลย คุณผู้ฟังฝากถามมานะเป็นผู้ที่ชื่นชอบการลงทุนผ่านทางกองทุนรวม
ครับ ครับผม
เห็นว่าทางกลต.ก็จะมีมาตรการหรือการขอความร่วมมือไปยังผู้ขายเนี่ย ให้พยายามให้ความรู้ให้ความเข้าใจผู้ซื้อก่อนตัดสินใจซื้อด้วยแหละครับท่านเลขาครับ
ครับเราก็พยายามที่จะยกระดับผู้ให้บริการนะครับโดยเฉพาะทางด้านผู้แนะนำแต่นี้มันเป็นเรื่องต้องตบมือสองข้างถึงจะดัง เพราะว่าบางทีเวลาผู้แนะนำเราเนี่ยถ้าเขาไม่เห็นว่านักลงทุนเองเนี่ยมีสินทรัพย์อะไรบ้าง
ครับ
เขาก็จะแนะนำเราลำบาก
ใช่
ในขณะกลับข้างกันเนี่ยนักลงทุนเองก็ไม่ค่อยพยายามอยากจะเปิดเผย
ครับ
ข้อมูลทั้งหมดมันก็เลยเหมือนไปหาหมอฮะแล้วก็บอกว่าอยากให้หมอวินิจฉัยให้ถูกแต่ดันบอกอาการไม่ครบ
เออ เออ อ้าว
นะฮะหมอถามบอกว่ากินเหล้าสูบบุหรี่หรือเปล่า
เปล่า
กระมิดกระเมียนบอกเปล่า
เออ
หรือว่าอาจจะนานๆทีอะไรเงี้ยนะฮะทั้งที่จริงๆอาจจะโชยกันอยู่ทุกวัน
อืม ทุกวัน ครับ
แล้วจะให้หมอวินิจฉัยถูกมันก็คงยาก
เออ
นะครับ
เรื่องนี้ต้องร่วมมือกันทั้งสองฝ่ายเลยนะ
ใช่ครับผมครับ
เอ่อ ทั้งผู้ขายทั้งตัวผู้ลงทุนเองด้วยนะครับ
ครับใช่ครับ
เอาละครับ วันนี้เห็นชัดเลยสำหรับแผนยุทธศาสตร์
ครับ
สาม ปีของทางสำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์หรือกลต.นะครับ วันนี้ขอบพระคุณอย่างสูงครับท่านเลขาครับ
ครับขอบคุณมากครับผมครับ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับคุณรพีสุจริตกุลท่านเลขาธิการกลต.นะครับมาคุยให้ฟังถึงแผนยุทธศาสตร์กลต.สามปีเพื่อจะยกระดับคุณภาพตลาดทุนไทยนะครับจะเห็นว่าเป็นแต่เรื่องที่เป็นประโยชน์มากๆและหวังว่าจะโดนใจและก็เป็นประโยชน์ต่อบรรดาผู้ลงทุนและทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องด้วยนะครับเอาละครับเราจะพักกันอีกครู่เดียวแล้วเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาช่วงที่สองของรายการ Money Plus ฉลาดลงทุนเพิ่มพูนเงินออมกันต่อครับ ช่วงเป็นเงินเป็นทอง
Money Plus ฉลาดลงทุนเพิ่มพูนเงินออมดำเนินรายการโดยยุทธนากระบวนแสง
โดยบริษัทปตท.สำรวจและผลิตปิโตรเลียมจำกัดมหาชน ธนาคารออมสิน มั่นคงจริงใจรับใช้ประชาชน โทร หนึ่งหนึ่งหนึ่งห้า บางจากผู้นำพลังงานทดแทน